ถึงเวลา ล่าเสืออีกแล้วครับ แต่ว่าไปล่าในดงเสือครับ <laughs> นี่คือ preview ก่อนเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับอาร์เซนอลจะบุกไปถ้ำเสือครับ ไปถึงมิวนิกครับ ประเทศเยอรมนีครับ เจอกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับนะก็เป็นเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเลกที่สองนะครับ หลังจากนัดแรกเนี่ยเสมอกันมาที่ลอนดอนนะครับ นัดนี้ชี้ชะตาแล้วครับ ใครจะอยู่ใครจะไป ใครจะมุ่งสู่แชมเปี้ยนส์ลีกต่อ ใครจะมุ่งสู่เวมบลีย์ต่อนะครับ ต้องผ่านเกมนี้ให้ได้นะครับ ความพร้อมจะเป็นอย่างไรสถิติน่าสนใจมีอะไรบ้าง และคาดการเกมว่าแนวโน้มมันน่าจะเป็นในทิศทางไหน รวบรวมทั้งหมดในคลิปนี้แล้วครับ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สครับ พูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลครับ และคลิปนี้ครับ คุยก่อนเกมครับ preview กันหน่อยครับ แบบที่เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่คลิปก่อนนะครับนะคลิปนี้วันนี้ลง สอง คลิปเลยนะนะครับมีทั้งหลังเกมแล้วก็ก่อนเกมนะครับนะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะฮะเออถ้าฝากถามทุกคนหน่อยสิว่าเจอหน้ากันแบบนี้นะฮะวันละ สอง คลิปเนี่ยเยอะไปไหมหรือน้อยไป หรือว่าอยากจะดูวันละกี่คลิปนะครับช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับแล้วก็ติดตามคุยกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะขอฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับในช่องทางการติดต่อกันการพูดคุยกันแบบนี้แนะนำกันได้ติชมกันได้นะครับคลิปนี้ครับอยากชวนทุกคนเป็นเซียนก่อนเกมกันหน่อยครับเกมที่อาร์เซนอลจะบุกไปถ้ำเสือครับเจอกับบาเยิร์นมิวนิกกันหน่อยครับในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกครับคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นคู่รักคู่แค้นกันมาอย่างยาวนานนะครับมีเรื่องราวมี story ที่ต้องถูกพูดถึงกันอีกเยอะเลยนะครับมีทั้งเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับในเรื่องของการพบกันก็ดีความแค้นฝังหุ่นนะครับหรือแม้กระทั่งตัวผู้เล่นต่างๆนานาที่เรียกว่ามีมี story ซึ่งกันและกันอยู่นะครับก็เดี๋ยวรวบรวมไว้ในคลิปนี้ละนะครับ preview ก่อนเกมนะครับบาเยิร์นมิวนิกพบกับอาร์เซนอลนั่นเองนะครับก็ฝากทุกคนฟันธงกันหน่อยครับเป็นเซียนก่อนเกมคิดว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรใครจะได้ผ่านเข้ารอบนะครับแต่ยังนึกไม่ออกว่าจะฟันธงใครรอฟังทั้งหมดที่ผมเอามาฝากทุกคนกันก่อนก็ได้ครับนะวันแล้วเราเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับสถานการณ์ศึกแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบนี้นะครับอาร์เซนอลในเลกแรกเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับบาเยิร์นมิวนิกไปสองประตูต่อสองนะครับก็ถือว่า เสียหายไหมก็นิดนึงนะฮะแต่ว่ามันไม่มีกฎ away goal ละนะครับมันไม่ต้องแคร์เรื่องกฎประตูทีมเยือนใดๆละนะครับเพราะใส่ได้เต็มข้อใครชนะเข้ารอบเลยเสมอต่อเวลาพิเศษยิงจุดโทษนะครับเพราะฉะนั้นบอลบอลแบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเกมนี้เราไปเยือนนะครับเรามีกองเชียร์นะครับวันที่เขามาเยือนเราเขาไม่มีกองเชียร์เนื่องจากเขาติดโทษแบนนะครับก็เลยทำให้อาร์เซนอลเนี่ยยังพอมีเสียงเชียร์ถึงแม้ว่าจะน้อยนิดลำไรก็ตามนะครับก็ถือว่ามีเสียงเชียร์นะครับไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายมากนักนะครับแต่ว่าการไปเล่นที่อาริอันส์อารีนาเนี่ยบ้านของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยไม่ใช่งานง่ายครับนะฮะ ผมบอก status ไปแล้วนะเสมอกันมา สองสอง นะใครชนะเข้ารอบเลยนะครับมาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ ตัวผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยมีกันทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่ามิวนิกเนี่ยจะมีเยอะกว่าหน่อยนะครับบาเยิร์นเนี่ยเขาไม่ไม่พร้อมหลายคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านกานาบี้นะครับหรือว่าจีนาบี้เนี่ยนะครับเซจีนาบี้ที่เคยเป็นเด็กเก่าอาร์เซนอลนะครับก็ไม่พร้อมในเกมนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึง คิงส์ลีย์โคมองนะครับนะคนที่เพิ่งแม่มี เสียสถิติได้แชมป์ลีกตลอดตั้งแต่ turn pro มานะครับเล่นให้กับ เป เอส เช จูเวนตุสบาเยิร์นมิวนิกได้แชมป์ทุกปีเลยนะครับปีนี้ไม่ได้แชมป์ลีกแล้วนะครับเสียเสียให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับนะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาบอกก็คือตอนตอนที่แฮร์รี่เคนย้ายมาเนี่ย ที่บาเยิร์นเนี่ยแฮร์รี่เคนไม่เคยได้แชมป์ลีกเลยนะครับกับคิงส์ลีย์โคมองที่ได้แชมป์ลีกมาตลอดชีวิตมาเจอกันนะครับปรากฏว่าของแฮร์รี่เคนแรงกว่าครับนะทำให้คิงส์ลีย์โคมองเสียสถิตินี้ไปนะครับส่วนแฮร์รี่เคนยังคง keep สถิติเดิมอยู่ก็คือไม่ได้แชมป์ลีกต่อไปนั่นเองนะครับนะก็เป็นผู้ชายที่เก่งมากนะครับเป็น top assist top top ประตูของบาเยิร์นมิวนิกอยู่นะครับแต่ว่าก็แหมแชมป์ลีกพลาดไปได้นะครับแต่ก็ต้องชื่นชมเลเวอร์คูเซ่นด้วยนะนะก็สามารถที่จะคว้าแชมป์ได้สมัยแรกนะครับเอาแกรนิตชาก้าไปปั๊บได้แชมป์เลยเป็นไงนะฮะชาก้าที่แบบได้ฉลองแชมป์ลีกนะฮะกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครั้งแรกในรอบก่อตั้งสโมสรเลยนะครับอ่ะนอกเรื่องไปไกลกลับมาเรื่องของเราก่อนนะครับคนที่ไม่พร้อมของบาเยิร์นมิวนิกอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือทางด้านอัลฟองโซเดวิสครับโดนติดโทษแบนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สามตัวหลักๆของบาเยิร์นที่จะไม่พร้อมนะจินาบี้นะครับนะโคมองนะครับแล้วก็อัลฟองโซเดวิสนั่นเองนะครับถือว่าเสียหายพอสมควรนะครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกที่ไม่พร้อมสามคนนี้นะจริงๆยังมีตัวอื่นอีกนะครับแต่ตัวอื่นผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นตัวผู้เล่นที่ สำคัญมากของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไอ้บอลชมันพวกซาอะไรพวกเนี้ยโบนาซาอะไรพวกเนี้ยผมว่าไม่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 ได้ไม่ได้ถึงขั้นตัวหลักตัวจริงนะครับมาดูฝั่งอาร์เซนอลบ้างดีกว่านะครับคนที่ไม่พร้อมแน่ๆคือจูเลียนทิมเบอร์ครับส่วนอีกคนนึงก็คือมาร์ตินโอเดการ์ดครับที่ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งเวลาหลังของเกมที่แพ้วิลล่า สองศูนย์ นะครับ โดนกระแทกนะจริงโดนอัดตันเยอะมากนะสำหรับโอเดการ์ดนะแต่ว่าข่าวก็ฟิตพร้อมนะครับวันนี้ได้ลงสนามแน่นอนครับนะสำหรับอาร์เซนอลนั่นเองนะทำให้หน้าตา สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทั้งคู่ครับหน้าตาจะออกมาประมาณนี้ครับเจ้าบ้านจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูจะเป็นทางด้านนอยเออร์นะครับผู้รักษาประตูจอมจอมเก่านะมาเนลนอยเออร์อายุ สามสิบแปด ปีแล้วนะครับ แบ็คขวาจะเป็นทางด้านโจชัวชิมิกคิมิดนะครับแล้วก็ซ้ายเนี่ยไม่ไม่มีอัลฟองโซเดวิสนะครับจะเป็นคิวของแบ็คโปรตุเกสครับก็คือทางด้านราฟาเอลเกเรโรครับจะมาทำหน้าที่แทนนะครับส่วนคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับทางด้านเดลิกครับจะจับคู่กับ อีริกดาเยอร์นะครับนะก็เป็นนักเตะอังกฤษที่มาพร้อมแฮร์รี่เคนนะครับ กองกลางครับจะใช้ไลเมอร์ครับจับคู่กับกอเลสกาครับแล้วก็แนวรุกเนี่ยจะนำทัพมาโดยทางด้านของโทมัสมูลเลอร์ครับอันนี้ก็ตัวเก่านะอายุ สามสิบสี่ แล้วนะครับร่วมด้วยดาวรุ่งนะครับจามาลมูเซล่าครับแล้วก็เลลอยซาเน่นะครับวันนี้ก็เรียกว่ากำลัง peak เลยนะครับเกมที่แล้วนี่ว่าทำกองหลังอาร์เซนอลปั่นป่วนเลยครับแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าไม่ใช่ใครคนไหนครับคนดีคนเดิมแฮร์รี่เคนนั่นเองครับส่วนอาร์เซนอลครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูจะเป็นดาบิดรายานะครับกองหลังสี่คนเนี่ยผมคาดการณ์ว่าน่าจะ ยังคงกัดฟันใช้แบ็กซ้ายอย่างอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะซึ่งถ้าไม่ใช่ซินเชนโกผมคิดว่าน่าจะเป็นโตมิยาสึนะครับยากุบคิวิออเกมแรกเนี่ยมีปัญหาจริงๆนะผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวเลือกที่สามเลยนะครับส่วนขวาเนี่ยไม่น่ามีปัญหาครับเบนจามินไวท์ครับยึดตัวจริงเช่นเดียวกับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับกาเบรียลมากาเยสกับวิลเลียมซาลิบ้านั่นเองนะครับกองกลางเนี่ยน่าสนใจครับว่าจะทำอย่างไรครับผมเชื่อว่าไม่น่าจะถอยคายฮาวแว็กซ์มาเล่นเป็น box to box แล้วนะครับเพราะเห็นแล้วว่าการที่คายฮาวแว็กซ์เป็น false nine เนี่ยมีประโยชน์มากกว่า box to box นะในความเห็นผมส่วนตัวนะผมคิดแบบนั้นนะผมก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ยทางด้านอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะเลือกซื้อเกมรับไว้ก่อนนะครับก็คือใช้เดคแคนไรท์เนี่ยจับคู่กับมิดฟิลด์ตัวรับอย่างน้อยอีกหนึ่งคนนะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นจอร์จินโยถ้าไม่ใช่จอร์จินโยจะเป็นโทมัสปาเต้ผมคิดว่าแบบนั้นนะแต่ผมเชื่อว่าน่าจะเลือกซื้อประสบการณ์ความเก๋าของจอร์จินโยมากกว่านะครับเพราะจอร์จินโยมีประสบการณ์ในเรื่องของเกมแชมเปี้ยนส์ลีกก็ดีเกมระดับนานาชาติแบบนี้มากกว่านั่นเองนะครับแล้วมีมาร์ตินโอเดกาเป็น playmaker นั่นเองครับส่วนแนวรุกครับสามคนผมเชื่อว่าน่าจะขยับไคฮาวแว็กซ์ไปอยู่ในตำแหน่งที่เขาทำผลงานได้ดีนั่นคือ false nine นะครับส่วนซ้ายขวาเนี่ยขวาเนี่ยผมมั่นใจว่าเป็นบุกโยซากาซ้ายเนี่ยผมไม่ไม่มั่นใจจริงๆว่าจะเป็นใครกาเบรียลมาร์ติเนลลี่พร้อมแล้วนะครับไม่ได้มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บรบกวนแล้วแต่ฟอร์มการเล่นเนี่ยไม่ได้เข้าที่เข้าทางนักนะครับส่วน คนที่เล่นได้มีมาร์ตี้มีกาเบรียลเชซุสแล้วก็มีทางด้านเลโนทอสซานะครับซึ่งสองรายหลังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเชซุสหรือทอสซาเนี่ยผลงานดีใช้ได้เลยนะครับในเกมล่าสุดที่เจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมเชื่อว่าคนคนที่จะได้สตาร์ทก่อนเนี่ยถ้าให้ผมเดานะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นกาเบรียลเชซุสมากกว่านะน่าจะซื้อประสบการณ์ของกาเบรียลเชซุสนะครับในเวทียุโรปนะครับเพื่อที่จะมาประคับประคองน้องๆในทีมให้ให้ไม่ตื่นเต้นมากนักนะครับให้ไม่มีช็อตแบบจับบอลลั่นของกาเบรียลมากาเยสอีกอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าผู้ตัดสินในเกมนี้น่าจะถูกกำชับมาว่าให้เฮี้ยบหน่อยนะครับไม่ให้ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ บ้าบอคอแตกแบบเกมนัดแรกนั่นเองนะครับมาดูสถิติที่น่าสนใจแล้วก็ข้อมูลองค์ประกอบเพิ่มเติมหน่อยกันแล้วนะครับเกมนี้เล่นตีสองนะครับตามเวลาบ้านเรานะครับก็ถือว่าดึกเหมือนกันนะแต่ว่าก็เป็น ช่วงเวลาที่ปรับมาแล้วจากเคยเล่นตีสามตีสองสี่สิบห้าเนี่ยก็ขยับมาเร็วหน่อยนะครับจะได้ไม่ต้องนอนดึกกันมากแต่บอลจบก็ตีสี่อ่ะถ้าต่อเวลาก็ตีห้านะครับก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นบริหารเรื่องการนอนได้ดีนะสถิติอีกอันนึงที่น่าสนใจครับอายุเฉลี่ยครับอายุเฉลี่ยของบาเยิร์นมิวนิกครับมากกว่าอาร์เซนอลหนึ่งปีก็คืออายุ ยี่สิบห้า อาร์เซนอลอายุ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ปลาย ยี่สิบสี่ อะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่ามีประสบการณ์มากกว่านะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ทีมแก่ไม่ใช่ทีมคนสูงอายุนะครับแล้วว่าสูสีกันแหละครับนะฮะใส่กันน่าจะมันนะครับการพบกันของทั้งสองทีมอันนี้ผมบอกเลยว่าน่าสนใจมากครับนะฮะ ผมย้อนเวลาไปไกลหน่อยนะครับสิบสามเกมนะครับสิบสาม สิบสอง สิบสามเกมที่พบกันครับเป็นบาเยิร์นมิวนิกครับมีผลงานที่ดีกว่าอาร์เซนอลหลายขุมเลยครับนะครับพวกเขาสามารถชนะอาร์เซนอลได้ถึงเจ็ดเกมนะครับเสมอกันสามเกมและเป็นฝั่งอาร์เซนอลชนะได้เพียงแค่สามเกมเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นสถิติสถิติค่อนข้างขี่อาร์เซนอลพอสมควรนะครับใน สิบสอง สิบสาม เกมเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกยิงไปเกือบสามสิบลูกนะครับยิงไปยี่สิบเก้าลูกขณะที่อาร์เซนอลยิงบาเยิร์นได้แค่สิบห้าลูกครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับถ้าเทียบเป็นเป็นก็คือบาเยิร์นมิวนิกยิงสองอาร์เซนอลยิงหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่น่ากังวลสำหรับอาร์เซนอลในการทำประตูพี่เสือนั่นเองนะแล้วก็อีกสถิติหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของฟอร์มการเล่นของทั้งคู่ครับฟอร์มการเล่นของทั้งคู่เนี่ยมีปัจจัยในการเล่าเรื่องนี้พอสมควรครับ ในเรื่องของฟอร์มห้าเกมหลังสุดนะครับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยพวกเขาชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งขณะที่อาร์เซนอลชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งฟอร์มมันใกล้กันมากเลยครับนะต่างกันแค่เสมออาร์เซนอลเสมอมากกว่าหนึ่งนะครับบาเยิร์นเสมอน้อยกว่าหนึ่งนะครับแล้วก็ไปหนักแพ้แพ้เพิ่มเติมไปเองนะครับแต่บาเยิร์นมิวนิกครับเกมลีกล่าสุดหลังจากที่พวกเขารู้ตัวว่ายังไงกูก็ไม่ได้แชมป์บุนเดสลีกาแน่นอนแล้วเนี่ยนะครับเก็บตัวผู้เล่นเลยครับนะครับพักเลยครับนะฮะตัวผู้เล่นหลักๆเนี่ยได้พักในเกมลีกนะครับแล้วมาอัดกับอาร์เซนอลในเกมกลางสัปดาห์เต็มที่ขณะที่สลับไปดูที่ฝั่งอาร์เซนอลครับ สุดสัปดาห์ล่าสุดใส่กับแอสตันวิลล่าถึงแม้ว่าจะแพ้นั่นคือตัวจริงแล้วครับนะถึงแม้จะมี rotation บ้างนิดหน่อยนะครับแต่นั่นคือโอเดการ์ดนั่นคือไคฮาแว็กซ์นั่นคือดาบิดรายากาเบรียลมากาเยสแล้วครับนั่นคือตัวผู้เล่นที่เรียกว่า แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะนะครับแล้วก็อัดกันลุยกันจนถึงเก้าสิบนาทีแล้วก็แถมแพ้มาอีกความมั่นอกมั่นใจเสียขวัญมีแน่นะครับแล้วก็สภาพร่างกายความฟิตพร้อมเนี่ยผมว่าน้อยกว่าบาเยิร์นมิวนิกพอสมควรแน่นะครับแต่ว่าขวัญกำลังใจผมก็เชื่อว่ามิเกล อาร์เตต้ามีศิลปะในการ พูดนี้ศิลปะในการดึงพลังจากนักเตะรุ่นนี้มามากพอสมควรแน่นอนนะครับก็ต้องมาวัดกันแหละครับว่าจะสามารถดึงพลังแฝงออกมาได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับอีกสถิติหนึ่งที่อยากจะเอามาชวนกันดูชวนเล่าให้ฟังหน่อยก็คือเรื่องของคนทำประตูครับอ่าคนทำประตูคนทำแอสซิสต์นะครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยนะครับเป็นแฮร์รี่เคนเป็นเดอะแบกเลยครับก็คือยิงในรายการนี้นะยิงไปแล้วเจ็ดประตูกับสามแอสซิสต์นะครับเป็นอันดับหนึ่งของทั้งสอง category เลยทั้งทั้งการทำประตูทั้งการจ่ายนะครับอันดับสองในการทำประตูเท่ากันก็คือทางด้านเจนาบี้นะครับกานาบี้เนี่ยนะครับกับโคมองสองประตูนะครับส่วนแอสซิสต์เนี่ยโอ้ก็เป็นคิมิกสอง สองลูก โทมัสมูลเลอร์หนึ่งลูกนะครับถือว่าเป็นแฮร์รี่เคนที่ค่อนข้างมีสถิติที่ดีในรายการแชมเปี้ยนส์ลีกกับบาเยิร์นมิวนิกนะนะทั้งยิงทั้งจ่ายเลยเรียกว่าเป็นเดอะแบกของทีมครับขณะที่อาร์เซนอลไม่มีเดอะแบกครับเฉลี่ยกันยิงครับไม่มีดาวซันโวครับยิงทุกคนยิงมากที่สุดเท่ากันที่สี่ประตูครับเลนโดทอสซาบุกโยซาก้ากาเบรียลเชซุสยิงสี่ประตูเท่ากันหมดเลยนะครับแล้วก็ในขณะที่แอสซิสต์ใกล้เคียงกันมากครับบุกโยซาก้าแอสซิสต์มากสุดก็จริงสี่ สี่ประตูจะนับเป็นเดอะแบกก็ได้นะเพราะว่า ยิงก็สี่ แอสซิสต์ก็สี่ มากสุดของของทีมทั้งสอง สองหัวข้อนะครับแต่ว่าคนรองลงมาเนี่ยเป็นกาเบรียลเชซุสเนี่ยก็แอสซิสต์สามประตูรีดเนลสันแอสซิสต์สองประตูนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปในในการทำประตูแล้วก็ในการจ่ายจ่ายให้เพื่อนยิงประตูนะครับถือว่าอาร์เซนอลเนี่ยมาในรูปแบบนี้เลยก็คือใช้ทีมเวิร์กสู้นะครับไม่ได้มี playmaker ไม่ได้มีคนที่เป็น top scorer ไม่ได้มีคนที่เป็นเป็น เดอะแบกของทีมคนเดียวนะครับวันที่ กาเบรียลเชซุสไม่ยิงก็มีคายฮาวแว็กซ์ยิงวันที่ฮาวแว็กซ์ไม่ยิงก็มีบูโกโยซาก้ามีทอสซามีมาตินเนลลี่นะครับวันที่โอเดกาจ่ายไม่ได้ก็มีคนอย่างเชซุสอย่างบูโกโยซาก้าอย่างลิดเนลสันสลับกันเข้าทำนะเพราะฉะนั้นการเข้าทำของอาร์เซนอลจะเรียกว่ามีมิติที่หลากหลายกว่านั่นเองครับ ก่อนจะไปคาดการเกมกันนะครับอยากจะเชิญชวนทุกคนครับไปดูฟุตบอลกับพวกเรานะครับนะอาร์เซนอลอุบลราชธานีนะครับร่วมกับคุยกันเนอร์สรวมไปถึงกักฟุตบอลนะครับเดอะกักฟุตบอลนะครับน้องกักนั่นเองนะแล้วก็รวมไปถึงน้องๆที่อุบลหลายคนเลยนะครับน้องกอล์ฟน้องบ๊อบบี้นะครับนะแล้วก็อีกหลายๆคนที่จะมาร่วมกันในงานนี้นะครับก็จะจัดดูศึก North London Derby Match ครับระหว่างอาร์เซนอลกับ Tottenham Hotspur นะครับสเปอร์เป็นเจ้าบ้านนะแล้วก็อาร์เซนอลไปเยือนนะครับก็เป็นเกมที่น่าจับตามองนะครับนะเล่นกันเวลาดีด้วยนะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เมษายนเตะกัน สองทุ่มนะครับแต่ว่างานเราเนี่ยเริ่มแต่หกโมงเย็นแล้วนะครับลงทะเบียนได้แล้วตั้งแต่วันนี้เลยนะครับนะใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับรีบจองลงทะเบียนกันได้เลยนะครับวิธีการลงทะเบียนเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์เป็น Google Form มาไว้ในใต้โพสต์นี้นะครับก็กดเข้าไปในนั้นนะครับแล้วก็กรอกข้อมูลนะครับแล้วก็ระบุเลยว่าคุณอยากมากี่ท่านค่าลงทะเบียนคนละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับจะได้เป็นได้คืนเต็มๆเลยก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับจะในวันงานนะในการที่จะกินดื่มใช้ภายในร้านนะครับสถานที่ที่เราจะไปก็คือที่ร้าน Hangout อุบลนะครับเจ้าของร้านพี่โหน่งเนี่ยจัดจอ แอล อี ดี ขนาดยักษ์ให้เราได้ดูกันเลยนะครับผมมีของเตรียมไปฝากให้ทุกคนเพียบเลยแบบที่บอกไปเมื่อคลิปคราวก่อนนะครับมีผ้าพันคอมีนู่นนั่นนี่นะครับเดี๋ยวเอาไปแจกกันด้วยเอาไปฝากกันด้วยนะครับและรวมไปถึงครับบรรยายเกมสดๆเดี๋ยวผมไปเล่าเองไปบรรยายเองเลยนะครับใครที่อยากจะมาดูด้วยกันนะครับเรียนเชิญจริงๆนะครับก็ที่อุบลราชธานีและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับลิงก์อยู่ใต้โพสต์นี้แล้วนะครับมาดูกันเยอะๆมารวมพลังกันหน่อยกันเนอร์อย่าแผ่วครับพวกเราอย่าแผ่วนะครับมาเจอกันที่อุบลเยอะๆนะครับ มาคาดการณ์เกมกันหน่อยครับสำหรับคู่นี้เนี่ยนะครับผมอบอกเลยว่าเป็นหลังพิงฝาทั้งคู่นะครับอาร์เซนอลเองถึงแม้ว่าจะมีลุ้นถึงสองรายการนั่นคือ Premierleague แล้วก็รวมไปถึงแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยในสถานการณ์ที่โดนซิตี้แซงนำไปแล้วเนี่ยเราต่างรู้ดีกันครับว่า ซิตี้แผ่วยากถึงแม้ว่าเราจะภาวนาให้เขาพลาดก็ตามนะครับแต่ว่ามันมันอยู่ในมือเขาแล้วมันไม่ได้อยู่ในมือเราและรวมไปถึงลิเวอร์พูลด้วยนะมันไม่ได้อยู่ในมือเราไม่ได้ไม่ได้อยู่ในมืออาร์เซนอลและลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้วนะครับอยู่ที่ในมือทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย รายการที่ดูจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดของอาร์เซนอลณเวลานี้สำหรับผมคือแชมเปี้ยนส์ลีกครับนะเช่นเดียวกับบาเยิร์นมิวนิกเลยนะครับบาเยิร์นนี่เสียแชมป์ไปแล้วเลยนะครับเสียตกรอบเดเบโพคาไปแล้วนะครับแล้วก็ในศึกบุนเดสลีกาก็พลาดท่าให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซนเป็นแชมป์สมัยแรกตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรจะเสียกันทั้งคู่แล้วครับใส่กันยับแน่นอนมีเท่าไหร่ใส่หมดแต่บาเยิร์นเนี่ยนะครับเขาไม่มีห่วงหลังนะครับมีแต่ห่วงหน้าอย่างเดียวก็คือ หลังเขาเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกเขาพักตัวผู้เล่นรออาร์เซนอลแล้วครับขณะที่อาร์เซนอลหลังเนี่ยไม่ไม่ได้พักตัวผู้เล่นเลยครับใส่กันมาเต็มนะครับเพราะฉะนั้นความฟิตพร้อมเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกมีพร้อมกว่ามากกว่าแน่นอนแต่อาร์เซนอลดีกว่านิดนึงตรงที่ว่าตัวผู้เล่นบาดเจ็บของบาเยิร์นมิวนิกหรือตัวไม่พร้อมเนี่ยสามคนนั้นน่ะสำคัญจริงๆอาร์เซนอลเนี่ยตัวผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยเหลือแค่จูเลียนทิมเบอร์คนเดียวเลยทำให้อะไหล่ที่จะใช้สับเปลี่ยนเนี่ยมันมีเยอะกว่ามันมีคุณภาพที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากกว่านั่นเองนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้รูปเกมจะเป็นเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับที่จะถาโถมใส่อาร์เซนอลอย่างบ้าคลั่งนะครับอาร์เซนอลจะตั้งรับและรอสวนกลับครับซึ่งสถิติในการเล่นบอลสวนกลับของอาร์เซนอลดีที่สุดเป็นอันดับสามของยุโรปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าการสวนกลับที่มีประสิทธิภาพของอาร์เซนอลสร้างความปั่นป่วนให้กับเจ้าบ้านได้แน่นอนนะครับส่วนเจ้าบ้านก็ขยโยกใส่อาร์เซนอลไม่ยั้งแน่ๆผมบอกเลยเพราะเกมแรกเนี่ยพวกเขาเล่นอย่างมีวินัยมากนะครับซึ่งเยอรมันเนี่ยมี character ความเป็นทีมเป็นบุคคลที่มีวินัยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเกมนี้จะหน้าตาเป็นแบบนี้บาเยิร์นมิวนิกไล่ขยโยกใส่อาร์เซนอลนะครับอย่างที่ผมบอกว่ามันเล่นในดงเสือครับนะฮะต่อให้คุณมีปืนหลายกระบอกก็ตามเนี่ยไม่ง่ายสำหรับอาร์เซนอลครับแต่ว่าจะเป็นเกมที่สนุกสุดมันครับนะฮะหลายคนนะครับโดยเฉพาะออปต้านะครับยังให้อาร์เซนอลมีดีกว่าบาเยิร์นมิวนิกและอาจจะผ่านเข้ารอบในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรายการนี้ได้นะครับและผมเองผมก็เชื่อแบบนั้นครับว่าอาร์เซนอลมีดีพอที่จะผ่านบาเยิร์นมิวนิกได้ครับแต่ครับบอลแบบนี้บอกตรงๆว่าออกได้สามหน้าเลยนะครับและหน้าที่เป็นไปได้มากสุดก็คือบาเยิร์นมิวนิกจะชนะอาร์เซนอลครับสองประตูต่อหนึ่งนี่หน้าที่เป็นไปได้มากที่สุดเลยนะสองประตูต่อหนึ่ง สามประตูต่อสองหรือสามประตูต่อหนึ่งอะไรแบบนี้มีมีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดแต่ผมคิดว่าไอ้มากคำว่ามากที่สุดของผมเนี่ยถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์อาจจะสักประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วลองลงมาเสมอเนี่ยมันคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคือต่างกันแบบหลักหน่วยอ่ะแล้วก็อาร์เซนอลพลิกชนะเนี่ยก็มี สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันอะไรประมาณแบบนี้ผมมองว่าบอลออกได้สามหน้าเลยนะครับแต่ว่าหน้าที่ผมอยากให้เป็นมากที่สุดก็คือเสมอกันครับนะหน้าที่ผมฟันธงแล้วกันผมคิดว่าเกมคู่นี้จะสู้กันแบบสุดมันครับและเป็นอาร์เซนอลที่สามารถยันได้เสมอไปสามประตูต่อสามครับและไปดวลลูกโทษที่จุดโทษผมเชื่อว่าเกมรับของทั้งคู่คำนบแตกแน่นอนครับโดนเกมรุกที่จี๊ดจ๊าดของทั้งสองฝั่งเนี่ยยิงอุตลุดแน่โดยเฉพาะอาร์เซนอลนะครับที่เรียกว่ามีเกมรับที่รั่วฝั่งซ้าย ซึ่งก็คือตำแหน่งของซินเชนโก้นะครับผมเชื่อว่าเขาเจาะฝั่งนี้แน่นะครับและจะเจาะเข้าด้วยนะครับส่วนอาร์เซนอลเอง ก็จะเจาะบาเยิร์นในฝั่งเดียวกันก็คือฝั่งซ้ายของบาเยิร์นที่ไม่มีอัลฟองโซเดวิสแล้วนะครับใช้ทางด้านราฟาเอลเกเรโรแบ็กโปรตุเกสเนี่ยผมเชื่อว่าการที่ไม่ใช่ตัวจริงเนี่ยนะโดนแต่แต่แต่เขาก็แบ็กระดับทีมชาติโปรตุเกสนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้หมูนะนะครับแต่ว่าผมก็เชื่อว่าน่าจะเจาะเข้านะครับและอาร์เซนอลน่าจะได้ประตูจากการขึ้นเกมทางฝั่งขวาทางบูโกโยซาก้าแน่นอนในเกมนี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายจะเสมอกัน สามสาม ครับและอาร์เซนอลจะชนะในต่อเวลาพิเศษหรือยิงจุดโทษอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วเราก็จะไปปาดเหงื่ออีกทีนึงในเกมสุดสัปดาห์นะฮะอันนี้วิเคราะห์เป็นฉากๆเลยนะนะว่ากันแบบมโนสุดๆไปเลยนะครับแต่นี้ความเห็นผมความเห็นคุณล่ะครับคิดเห็นอย่างไรคิดว่าเกมเกมนี้โฉมหน้าจะออกมาแบบไหนลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับและอย่าลืมติดตามคุยกันเนอร์สให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับและสุดท้ายเลยนะครับอย่าลืมติดตามกันนะในเรื่องของอีเวนต์ก็ดีนะครับที่อุบลราชธานีวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้นะครับแล้วก็คำถามที่ผมฝากไว้นะครับหนึ่งวันคุณอยากดูคุยกันเนอร์สักกี่คลิปอยากเห็นหน้ากันสักกี่ครั้งนะครับลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยอยากดูคอนเทนต์ประมาณไหนนะครับจะได้จัดให้ให้ให้ตรงใจคุณที่สุดก็แล้วกันนะครับถือว่าเป็นการทำฐานข้อมูลเล็กๆน้อยๆก็แล้วนะนะช่วยกันจัดรายการช่วยกันปรับปรุงคอนเทนต์กันไปครับตั้งใจทำคอนเทนต์ให้คุณดูจริงๆนะอ่ะคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับหลังจากจบเกมหวังว่าเราจะมีสามคะแนนไม่ใช่สามคะแนนสิหวังว่าเราจะผ่านเข้ารอบนะครับหวังว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่สดใสของเหล่าบรรดากันเนอร์สในเมืองไทยแล้วก็ทั่วโลกนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ